ถามว่าทำไมหมอปลาตัวถึงดำ เพราะผมเกิดจากสวรรค์แดดมันเลยเผานะ นี่ฮะ และที่สำคัญครับผมเป็นคนที่ไม่ใช้เครื่องสำอาง ผมใช้สบู่ก้อนเดียว ตั้งแต่หัวยันเท้าเฮ้ยมึงอย่าเหยียบ
ยัง
เวลาผมว่างเนี่ยดูแปลงนี้ครับ นี่มะเขือเทศสีดา แปลงนี้ผมปลูกอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นตัวเนี้ยต้นแปลงเนี้ยประมาณ 8,000 ต้น ถามว่าใครเป็นคนขึง พ่อผมอะคนที่ล่อแม่ผมอะเป็นคนขึง ทุกคนอะเคยเห็นคลิปพ่อผมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้แกทำอะไร ผมเป็นคนสั่งฮะ พ่อเป็นคนทำ คือเวลาผมว่างผมก็จะเข้าไร่ แล้วก็บางทีให้คนป่วยบางคนที่เป็นอะให้เขาถอนหญ้า นี่แปลงนี้เพิ่งลงไปนะประมาณ 8,000 ต้นเรามาดูฮะ ส่วนด้านข้างแปลงอ่ะ เราก็จะปลูกกล้วยหอมทองฮะ กล้วยหอมทอง นี่กล้วยหอมทองนะฮะ นี่ แล้วจะมีบางต้นที่ ยังเพิ่งตัดไปก็มี ที่ยังไม่ตัดก็มีดูนะฮะ นี่คือมะเขือเทศสีดา ที่ใช้ตำส้มตำนี่แหละฮะ ช่วงนี้ราคาท้องตลาดนะวันนี้ก็ประมาณ 30 บาทได้ แล้วมะเขือเทศเพชรบุรีเนี่ยมันมีความแปลก ที่แม่ค้าชอบกันมาก ลูกมันจะแข็งครับ มันเราเก็บมาเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณเป็น10 วันนะครับ แต่ถ้ามะเขือเทศที่อื่นน่ะ ลูกมันจะนิ่ม แต่ถ้าเป็นสีดาเพชรบุรีเนี่ย ลูกมันจะแข็งดูนะไอบีอินเสิร์ตดู อันนี้ปลูกได้ประมาณ
10ปี
ไม่เกิน10 วัน
โอ้10 ปี
อันนี้ไม่เกิน10 วันประมาณ10 วัน อันนี้นะ นี่
อันนี้ใครเนี่ย
ของเรานี่เนี่ยส่วนพื้นที่มันว่างนิดเดียว ผมก็เอากล้วยมาปลูกไว้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ที่เพิ่งปลูกใหม่ อันนี้ ที่เพิ่งตัดไปนะครับ ให้ดูนะฮะอันนี้ที่เพิ่งตัดไป แล้วก็ขุดของเก่าออกแล้วก็ใส่ของใหม่ไปเสีย เราวางระบบสายน้ำหยดนะฮะสายน้ำหยดนี่นะฮะ นี่ มาดูนะฮะ นี่คือ อันนี้อีกประมาณสัก ให้ต้องให้แก่จัดๆอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะตัดได้ประมาณเดือน เราให้ลูกใหญ่เบ้งๆเลย เห็นไหมครับอย่าไปเหยียบนะมะเขือเทศ เขากำลังสวยมึงจะมาเหยียบได้ไง เห็นไหมดูมะเขือเทศนะฮะ นี่ ประมาณ10 วัน ประมาณ10 วัน ส่วนเพาะไว้ในถาดเนี่ย ผมเพาะประมาณ25 วัน ผมถึงเอาลงดิน แต่ก่อนลงดินนะผมจะตากให้มัน คือเขาเรียกว่าให้ต้นมันแข็งแรงเพราะบางคนอ่ะพอเพาะไม่กี่วันปั๊บแล้วเอาลงดินปั๊บมันตายหมดนะครับเพราะต้นมันจะไม่ทนแสงแดดเรามาดูนะ นี่นะ แปลงนี้อีกประมาณ2 เดือน ประมาณ2 เดือนฝ่าๆได้เก็บแปลงนี้นะประมาณ2 เดือนฝ่าได้เก็บก็ภาวนาว่าให้มะเขือเทศ ราคาสัก30-40 บาทเพราะช่วงนี้ คนปลูกมะเขือเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันตายเพราะแถวบ้านผมบางคนก็ปลูกเนี่ยถอนทิ้งมาเลยเพราะมันย้อมแหยมย้อมแหยมมันตายเกือบหมดเพราะอากาศมันร้อนมาก ส่วนนี้คือแตงไทยก่อนหน้านี้ผมเพิ่งปลูกแตงไทยไปครับปรากฏว่าพอเราไถไปปั๊บ แตงมันขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องถอนทิ้งครับเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ถอนทิ้งเนี่ย มันก็จะเป็นพวกเพลี้ยพวกนี้มันชอบมาอยู่ เห็นนะตอนนี้ยังไม่ใหญ่เดี๋ยวถ้าใหญ่ปั๊บเราก็ให้คนป่วยบางคนที่เขาช่วยผมงานเราได้เนี่ยมาช่วยมาดูฮะมาดู อันนี้พ่อผมปักไว้นะผมไม่ได้ปัก ผมสั่งให้พ่อปักเพราะผมไม่ว่าง นี่มาดูนะ เราใช้ระบบ ขึงตะข่ายนะครับเราขึงตะข่าย นี่ฮะตะข่าย
FC ถามว่าใครขึงคะ พ่อ
มึงไม่ได้ไลฟ์เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
มึงจะถาม FC ได้ไงมึงเป็นคนถาม
ไม่ใช่ นอกจากเล่นมุกไอ้นี่ไง
เนี่ย ทำไมก็กู FC มึงไม่ได้ไลฟ์ฟังนะเราใช้ระบบ
ไม่ได้โง่นะเว้ย
ขึงตะข่ายแต่บางคนอ่ะเขาจะใช้เชือกกระหนาบข้าขึ้นมาแต่ถ้าการใช้เชือกเนี่ยข้อเสียของมันคือจะทำให้มะเขือเทศอ่ะมันแน่นใช่ไหมพอมันแน่นการแตกแขนงเนี่ยมันจะไม่ดีแต่ถ้าขึงตะข่ายแบบเนี้ย เห็นไหมเราใช้หลัก3หลัก1 2 3พอมันใหญ่ปั๊บมันก็สะนี้ แล้วก็คอยด้านข้างด้านข้างตะข่ายอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูนะฮะนี่ พ่อกับผมเนี่ยถามว่าใครตื่นก่อนกันเนี่ย ผมน่าจะตื่นก่อน เพราะผมไม่ค่อยได้หลับ นี่ฮะสวยมากครับดูฮะ นี่ซูมไป นี่ประมาณ10 วันประมาณมะเขือเทศ10 วัน เห็นไหมฮะ ผมปลูกทุกหลุมเลย ผมปลูกทุกหลุมเลย มาเดี๋ยวจะไปดู คนที่ล่อแม่ผมอยู่อะแต่แม่ผมเสียไปเลยนะแต่พ่อผมก็ไม่มีเมียใหม่ กี่นาทีนะ
หา
มา นี่ไง
ไม่น่าถามเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ
นี่
เจ๊ใส่กางเกง
คือพ่อผมอะ คือเห็นไหมว่าผิวผมกับผิวพ่อเนี่ยใกล้เคียงกันมาก คือตั้งใจเอากันมากเลยผิวใกล้เคียงกัน อันนี้คือพ่อคนที่ปักหลักถึงตะข่าย ส่วนคนถอนหญ้าผมก็จะใช้ ผู้ป่วยแล้วนี่แหละ แนะนำหน่อยแนะนำชื่อหน่อย แนะนำชื่อ
ชื่อเพิ่มไม่มีจนค่ะ
ขอชื่อเพิ่มฮะนามสกุลเพชรขาวฮะแต่ผมก็งงว่า
หวยหมกจัด
นามสกุลเพชรขาวทำไมตัวดำจังเลย
ยังดีถึงตัวดำแต่นามสกุลช่วยไว้
นี่ ขาวเพชรขาว
อ่า
นี่คือพ่อเขาจะเป็นคนปัก อะไรนะปักหลักขึงตะข่าย แต่ฉีดยาผมไม่ค่อยฉีดหรอกบางทีใช้น้องชายอะไรที่มันทำให้เราตายไวอ่ะเราจะ save ให้น้องชายมาฉีด
พูดตรงไหมพ่อ
ดูฮะ
แต่พ่อบอกว่ากูก็มาฉีดอีกที
ดูขอโทษนะดูพ่อผมด้วยดูขอโทษนะดูหัวดิไม่ดูฮะเราไม่สำอางเลยนะดูฮะดูศีรษะขยะเต็มเลย เห็นไหม
ก็ทำงานก็ขยะก็เต็มไม่ได้เดิน ดูนู่นดูนี่ใช่ไหม
ไม่ หลายคนถามว่าเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นพ่อหมอปลาไม่พ่อผมก็คือ เมื่อก่อน ผมไม่มีชื่อเสียงพ่อผมก็ทำนาทำไร่ พอผมมีชื่อเสียงทุกคนในบ้านผมไม่มีใครเปลี่ยนนะพ่อก็ทำงานเหมือนเดิมผมก็ทำงานเหมือนเดิมผมว่างผมก็เข้าไร่ดูสภาพผมอะ หลายคนว่าแม่งหมอปลาสมถะเปล่าไม่ใช่สมถะหรอกไม่มีจะแดก เพราะว่า <laughs> ถ้าเราว่างเนี่ยถ้าเราว่างงานเนี่ย เราเอาเวลาที่ว่างงานมาทำอื่นอะเราก็ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าครอบครัวผมเนี่ย พ่อเนี่ยและแม่เนี่ย จนกันมาก พอทำท่าดีแม่ก็มาเสียชีวิต พอพูดถึงแม่ไม่ได้เขาจะร้อง
ไม่ต้องร้องพ่อ
ไม่มีคนปลอบใจ
ไม่มีคนปลอบใจเดี๋ยว
ตอนนี้ อายุเท่าไหร่ บอกทุกคนนะ
47 เอง
เป็นพี่รัตนา
อยู่กับป้าต่อยได้
อยู่ยายต้อยได้
ไม่ไปเหยียบท้ายรัตนา64บอกว่า22 23 24 อันนี้
อ๋อไปเหยียบเท้า
จ๋า76ใช่ไหม
74
พ่อผมเนี่ยแต่ส่วนมากอ่ะผมไม่ได้เรียกพ่อนะ ผมเรียกจ๋า จ๋าก็คือพ่อนั่นแหละคือถ้าลูกคนแรกหรือคนในครอบครัวเราคนแรกเรียกอะไรเราก็เรียกตาม เข้าใจไหม
คนเพชรแบบนี้
มันเป็นแบบนี้คือ จ๋าก็คือพ่อ ก็คือไอ้บีบัตเองแรกนะ
น้องอะเรียกพ่อแต่คนแถวบ้านน้องเรียกจ้ากันหลายคนอะแต่น้องอะเรียกพ่อ
ก็งงว่าที่บ้านผมมันไม่ได้เรียกพ่อนะ
ผัวเมียมึง
เรียกจ๋าเรียกจ๋านะฮะก็คือพ่อเนี่ยฮะเห็นไหมว่า
ต้องมาทำร้ายไปวิ่งตาย
ผม เวลา ผมว่างผมก็มาช่วยงานแค่นั้นมาช่วยงานเพราะว่า เราเคยลำบากไม่ใช่ว่าพอผมออกทีวี และพ่อผมจะเลิกอาชีพเดิมไม่เลิกนะเขาก็ทำเหมือนเดิมทุกคนก็ทำเหมือนเดิมที่บ้านอ่ะใครเคยทำอะไรก็ทำแบบนั้น เพราะว่าอาชีพที่เราทำเนี่ยผมช่วยเหลือคนเพราะเราไม่มีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับอย่างน้อยแล้วผมก็ต้องดูแลคนที่เขาเดือดร้อนอีก200ชีวิตด้วย นะฮะเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเราจะมาเจาะลึกพ่อผมว่าทำไมเขาไม่ยอมมีเมียใหม่ลูกหวงเหรอผมบอกนะผมไม่เคยหวงนะผมอยากให้เขามีด้วยนะแต่เขาไม่มีเองอ่ะจริงปะล่ะ ทำไมถึง
อา
อาจารย์
ไม่มีอ่ะ
ใจจะคนเก่าไปได้
บอกไป
ร้องไห้พอพูดถึงแม่
ยิงเรื่องคนเก่าไม่ได้ฮะ
โอ้ ความซื่อสัตย์นี่โอ้โห
เห็นไหมพอพูดถึงแม่ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวน้ำตาคอเบ้า
ตายบนตักผมนะ
เออ
ก็บอกว่าเป็นห่วงผมแล้วก็ไปเลย
อืม พูดถึงแม่ไม่ได้นะ
คือแม่ผมเสียตอนผมอายุ16ตอนนี้ผม45แล้วจะ30 ปีแล้ว
อายุ 43เองแต่ก็เสีย
แม่ผมอายุสั้นนะ43เป็นมะเร็งที่ไขดานต่อมน้ำเหลือง โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคุยนานเดี๋ยวแกร้องไห้ต่อเดี๋ยวอยากให้ร้องนานๆเดี๋ยว ผมจะมาเจาะเปิดอกพ่อผมเอง คนตัวดำฮะเนี่ยครอบครัวผมเป็นตัวดำ
เดี๋ยวเช็ดน้ำตาให้ได้ไหม
อ้าวร้องไห้ร้องไห้แป๊บๆเอาอีกแล้ว
หาคนใช้น้ำตาแล้ว
พ่อผมอายุ74แล้วแต่ก็ยังแข็งแรงก็เนี่ยดู
คือคนเราอย่าไปเครียดนะ
ฮะ
พูดสนุกสนุกนี่อายุ
ดูฮะดูเห็นไหมฮะ
วันไหนที่เราพูดเล่นได้เราก็พูด
เห็นไหมฮะ
นี่เมียกรุงเทพมันเสีย
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามและทุกวันอังคารปลากระป๋องส่องเรื่องผี 4 ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34ครับ